สวัสดีครับผมยอด MCC นะครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วกับ MCC Present นะครับวันนี้นะครับทาง MCC นะครับได้ออกแบบงานอันนึงมานะครับก็คือ Triumph Touring นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับทาง MCC นะครับกว่าจะออกแบบได้นะก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับกว่าเราจะมีรูปทรงแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่มันเหมาะสมกับ Triumph Bonneville สำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถในเมืองนะครับจริงๆแล้วตัวปี๊บของเราก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับก็จะได้ไม่เกะกะในการใช้ในเมือง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวแหลกของเรานะครับ ก็สามารถแขวนกระเป๋าได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการติดตั้งเลยครับ ว่าติดตั้งง่ายแค่ไหนครับไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ถอดเบาะออก เราจะเห็นน็อต ที่ยึดบังโคลนสี่ตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้นะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็ถอดน็อตที่หัวโช้คด้านหลังตรงนี้นะครับ แต่ แหวนที่รองอยู่ที่หัวโช้คอันนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับสำหรับ Bonneville ที หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตัวมือจับหลังต้องเอาออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เลยครับ เราจะมีน็อตแบบนี้ไปให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เริ่มต้นก็คือใส่ไว้หลวมๆก่อนนะครับ โดยการใส่ไปในตำแหน่งที่กำหนดไว้ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ และส่วนด้าน ในซุ้มล้อนะครับ เราก็ใส่ไว้หลวมๆก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ให้ครบทั้งสองด้านเลยนะครับ สำหรับน็อตด้านในนะครับ หลังจากใส่หลวมๆไปเสร็จแล้ว ให้เริ่มขันให้แน่นจากด้านในนะครับ โดยไขตัวนี้ก่อนนะครับ จากทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาไขตรงนี้นะครับ อีกสี่ตัวให้แน่นครับ และขั้นตอนต่อมานะครับ ที่พักเท้านะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบสองอยู่นะครับ วิธีการไขออกนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้จะเป็นน็อตหัวจมนะครับ มันอยู่ด้านในนี้นะครับ ให้กด พักเท้านะครับ ไปดันหัวน็อตนะครับ เพื่อที่จะไขตัวนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเวลาไขเดี๋ยวหัวน็อตตัวนี้จะหมุนตามนะครับ เราต้องเอาพักเท้าเนี่ยดันไว้นะครับ แล้วไขออกครับ หลังจากเอาออกมาแล้วนะครับ เราจะมีน็อต หัวจมแบบนี้แถมไปให้นะครับ เราต้องเปลี่ยนน็อตตัวนี้นะครับ ให้ยาวขึ้นนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ อันนี้น็อตเดิมที่อยู่ข้างในครับ มันจะสั้นกว่าเดิมนะฮะ อันนี้เราเปลี่ยนให้ยาวขึ้นนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ก็มีคลิปล็อกตัวนี้ถอดออกนะครับ แล้วก็ดันสลักตรงนี้ออกมานะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือ ลูกปืนที่อยู่ตรงนี้นะครับ ลูกปืนที่อยู่ในนี้นะครับ มันจะกระเด้งออกนะครับ ต้องระวังนิดนึงอย่าให้หายนะครับ ก็ถอดออกมาแล้วก็ถอดออกมายังไงก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะมีแหลกปี๊บที่เราประกอบ ชุดสำเร็จนี้ไปให้แล้วนะครับ ก็มาใส่ที่ที่หัวโช้คนะครับ แล้วก็ที่พักเท้านะครับ ที่เราเปลี่ยนน็อตไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จำแหวนตัวที่เราถอดออกจากหัวโช้คนี่นะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีบูทอีกตัวหนึ่งไปรองอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะใส่ ก่อนที่เราจะใส่ตัวแหลกปี๊บเข้าไปนะครับ ก็เนี่ยนะครับ หลังจากที่ใส่น็อตตัวผู้ไปแล้ว แล้วก็มีบูทแล้วก็มีแหวนนะครับ ใส่ไปที่หัวโช้คนะครับ แต่ตอนใส่นี่นะครับ ต้องใส่ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ก็ต้องสอดไปที่ตัวพักเท้าที่เราเปลี่ยนน็อตนะครับ แล้วเราก็ใส่ไว้หลวมๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ข้างบนเราก็ใส่ไว้หลวมๆก่อน ส่วนข้างล่างนะครับ เราก็มาใส่น็อตนะครับ เราจะแถมน็อตกันคายไปให้หนึ่งตัวนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น็อตกันคายนะครับ เราก็ใส่ไว้ กับ ที่พักเท้านะครับ ที่เราเปลี่ยนน็อต ใส่แบบหลวมๆก่อนนะครับ วิธีการหลวมๆก็คือ ให้เขาสามารถโยกตัวแบบนี้ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใส่ด้านซ้ายไปแล้วนะครับ เราก็ไปใส่ด้านขวาด้วยนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ เราจะไว้ตรงส่วนนี้นะครับ โดยการที่ เราจะมีบูทสองตัวแบบนี้นะครับ ลองไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ใส่อันนี้ไปใส่น็อตไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ บูทไปสองตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีน็อตกันคายตัวเมียนะครับ ใส่ ให้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ เราก็จะมีน็อต ที่เป็นลักษณะ หัวแบนแบบนี้นะครับ ใส่ไปนะครับ ด้านนี้ใส่สองตัวนะครับ สำหรับตัวเมียด้านหลังนะครับ ต้องรองแหวนด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ที่จะเชื่อมต่อทั้งซ้ายและขวานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยครับ เราจะใช้ตำแหน่งรูแรกนะครับ เป็นตัวกำหนดนะครับ ก็คือรูนี้นะครับ รูแรก นี่นะครับ ส่วนรูนี้นะครับ เราสำรองไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็รูนี้นะครับ ถัดมานะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็รูแรกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ รูนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ไว้หลวมๆก่อนเสมอนะครับ หลังจากที่เราประกอบทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มขันน็อตนะครับ เรียงลำดับดังนี้ครับ เริ่มจากหัวน็อตที่หัวโช้คก่อนนะครับ ไขให้ตึงมือเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับ ที่พักเท้านะครับ วิธีการไขก็คือเราต้องกด พักเท้าไว้เพื่อล็อกหัวน็อตนะครับ แล้วเราก็ไขเข้าไปให้มัน ให้มันตึงมือที่สุดเลยนะครับ ทำแบบนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ลำดับถัดมานะครับ เราจะมาขันตัวค้ำระหว่างแหลกกับตัวรถนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับลำดับถัดมานะครับเราก็มาไขตัวที่เชื่อมติดกับรถนี่นะครับ คือตัวนี้เราทำเป็นรูสไลด์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเขาจะสไลด์ไปตามตำแหน่งที่กำหนดนะครับ นี่นะครับ ไขให้แน่นเลยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเหมือนเดิมนะครับ และหลังจากนั้นนะครับสุดท้ายนะครับเรามาขันที่ตัวค้ำระหว่างซ้ายและขวานะครับทีนี้เวลาไขเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องแบบจัดให้มันอยู่ในระนาบด้วยนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งนะครับอย่างนี้นะครับจัด แล้วเราก็ไขไว้ให้แน่นเลยครับหลังจากเราขันน็อตทั้งหมดแล้วนะครับเราก็เริ่มมาประกอบบังโคลนกลับเข้าไปคืนที่นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถออเดอร์กับทางเราได้นะครับในราคา สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ